ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนสาวสาว social network นะจ๊ะ วันนี้เห็นมาแบบนี้ต้องบอกว่าไม่กล้าแต่งตัวโป๊เดี๋ยวคุณแม่ว่าเอาไว้ อย่าอ้วกอย่าอ้วก ตอนนี้เราอยู่ที่ Yunessun ค่ะนะเป็นออนเซ็น มีทั้งแบบ เข้ามาเหมือนอาณาจักรอะไรสักอย่างเลยปลื้มมาก ยังไม่เคยเห็นเลยเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันนะจ๊ะ สุดยอดมากๆเลย เป็นออนเซ็นมีทั้งแบบแก้แล้วก็ไม่แก้ มีหมดเลยนะจ๊ะ ให้ดู อันนี้ออนเซ็นอะไรอ่ะ Water เป็นออนเซ็นจากเหล้ามา ได้กลิ่นเลยอ่ะ กลิ่นเหมือนเหล้าอ้อน่าจะเป็นกาแฟ เห็นปะ สุดยอดมากๆ เราจะไปดูพร้อมกันนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยเห็นเหมือนกัน สุดยอดเลย อันนี้กาแฟแท้ๆเลยออนเซ็น นะจ๊ะ เราก็จะขึ้นกันไปดู เรื่อยๆนะคะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น จะบอกว่าเพิ่งเห็นพร้อมกันนี่แหละโอ้ยหน้าผากเธอ ยังไม่ได้โดนน้ำเลย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ไม่มี อันนี้จุดพัก ทำไมมันสูงจังวะ ดูข้างบน ตอนแรกจะเลือกแบบ คิดว่าอันนี้น่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะคะสำหรับ ออนเซ็นเลือด สวยเนี่ย เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่น พาไปทัวร์ให้ทั่วก่อน ว่ามันมีออนเซ็นอะไรบ้างนะจ๊ะ Excuse me please, I'm sorry, thank you very much. นี่กลิ่นหอมมาเลย ออนเซ็น green tea bath เอง สุดยอด green tea โอ้ ทางไหนอีกล่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นน้ำเราถ่ายให้ดูกันก่อน ตอนแรกก็บอกว่าจะไป ที่แก้ผ้านั่นแหละ อันนี้ออนเซ็น น่าจะเป็นสาเกบัส สาเก นะจ๊ะ เพราะตัวเอมันหายไป เพราะถังใหญ่มาก ถังใหญ่เวอร์ นะคะ แล้วก็อันนี้ อะไรวะ ออนเซ็นแล้วก็อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ น้ำชาเขียวมั้งอะไรสักอย่าง แล้วก็อันนู้น ขี้เกียจเดินแล้วอ่ะแค่นี้ได้ปะแล้วก็เนาะ เอาหันไปฝั่งไหนวะ แค่นี้นะขี้เกียจเดินละขี้เกียจถือด้วย คนมองด้วย ไอคนมองไม่อายเท่าไหร่หรอก อยากจะลงแล้วเนี่ยสิ เล็ดกว่า แล้วมันก็จะมีแบบคล้ายๆแบบสไลเดอร์คล้ายๆแบบที่สวนสยามอะไรอย่างเงี้ย สวยค่อยเลยทีเดียว ข้างบนเป็นอะไรวะ ไปดูข้างบนดีกว่า อุ้ยมัน3 นาทีกว่าแล้วนะ อุ้ย ได้มาเห็นพร้อมๆกันแหละค่ะ เพราะว่า ยังไม่เห็นเหมือนกัน เรามาดูกัน นะจ๊ะ อ๋อ นี่เป็นออนเซ็นธรรมดา เลมอน ออนเซ็นเลมอนดูน้ำตกสวยมาก โอเค อยากเล่นแล้วกันแค่นี้แล้วนะ บ๊ายบาย อุ๊ย ใส่เสื้อในนะ